วิกฤตรัฐบาลแพทองธารเกมรุกที่ต้องช่วงชิงกำหนดอนาคตการเมืองไทย รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีแพทองธารกำลังเผชิญหน้ากับพายุความท้าทายรอบด้าน ทั้งประเด็นร้อนทางการเมืองที่สั่นคลอน เสถียรภาพและปัญหาเศรษฐกิจที่ยังคงเป็นแรงกดดันสำคัญมีปัจจัยลบหลายประการที่ถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คลิปเสียงสนทนาฮุนเซนเหตุการณ์นี้เป็นจุดชนวนสำคัญ ที่ทำให้สถานะของนายกรัฐมนตรีตกอยู่ในภาวะลำบาก และถูกตั้งคำถามถึงความเป็นผู้นำอย่างหนัก ปัญหาเศรษฐกิจแม้จะดำเนินนโยบายมาพักใหญ่ แต่รัฐบาลยังไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งสร้างความไม่พอใจในหมู่ประชาชน รอยร้าวกับกองทัพความสัมพันธ์ ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพยังคงเป็นประเด็นอ่อนไหวที่ต้องจับตา การถอนตัวของพรรคภูมิใจไทย การตัดสินใจถอนตัวของพรรคภูมิใจไทยทำให้ฐานเสียงของรัฐบาลอ่อนแอลง ความขัดแย้งกับกัมพูชาปัญหาชายแดนที่ยังคงคุกรุ่น ส่งผลให้นายกรัฐมนตรีต้องอยู่ในสถานะตั้งรับ อิทธิพลของรัฐพันลึก Deep State การปรากฏตัวของกลุ่มอำนาจที่ต่อต้านรัฐบาลเพื่อไทยกำลังเพิ่มแรงกดดันและท้าทายอำนาจการบริ